อ่า ไทยวากิวนะครับ เอ ห้า นะครับ อันนี้คือไทยวากิว เอ ห้า นะครับ เอ ห้า ชิ้นนี้ ฉลอง ปีใหม่ให้ตัวเองนะครับ ดูราคา นี่ครับชิ้นเดียว ราคา เดี๋ยว คืนนี้ลองดู เอาละครับ มาดูกันชัดๆนะครับ เนื้อ เอ ห้า นะครับ ดูลายเนื้อนะครับ เศษผัก เราคงกินไม่หมดวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราคงแบ่งครึ่ง นะครับ <coughs> ชิ้นนี้ราคา พันสองร้อย นะครับ เราจะกินส่วนที่สวยๆนะครับ ส่วนที่สวยๆ ครึ่งหนึ่ง อ่า ครึ่งหนึ่งนะครับ เราใช้ใช้วิธีการย่างเนยนะครับ ย่างเนย ใช้เนยเค็มนะครับ ปกติ ปรุงรสด้วย เกลือ แล้วก็พริกไทย อ่าก็ไม่ใช่พริกไทยดำนะครับ มือล้างแล้วนะครับ สะอาด อ่านะครับ โรยนะครับ จริงเรามีเกลือสีชมพูอยู่ แต่เรา ไม่หาครับ โอ เค ขออนุญาตวางมือครับ ทีนี้เรามี เป็นน้ำมันรำข้าว ครับ โอเคครับ รอ ติดตามต่อนะครับช่วงรอเนื้อหมักบ่มนะครับเราก็มา ทดสอบแก้วไวน์ นะครับ ไวน์ใช้วิธีการ <coughs> ใช้ช่องฟิตนะครับ ทดสอบแก้วไวน์สองแบบนะครับ ต้องทำไมต้องว่าทดสอบสองแหวนนะแก้วไวน์นะครับ การแบ่งลักษณะแก้วไวน์นะครับ ที่ก้านยาว เพื่อไม่ให้อุณหภูมิที่อยู่ในมือเรา ไปสัมผัสกับไวน์นะครับแล้วก็เราจะเน้นไวน์นี่ปากจะกว้าง ไวน์แดงนะครับปากกว้าง เพื่อให้ ไวน์แดงสัมผัสกับ ออกซิเจนสัมผัสกับอากาศนะครับ แล้วเกิดปฏิกิริยานะครับ ทำให้รสชาติของไวน์นะครับเปลี่ยนแล้วก็ดีขึ้นนะครับ แบบที่สองนี้นะครับ อันนี้นะครับแก้วทรงอ้วนนี่ คือขยายความกว้างของ ตัวสัมผัสไวน์นะครับ ทั้งสองแบบนะครับ ผมจะลองชิมแล้วก็บอกว่ารสชาติ มันจะแตกต่างกันยังไงแก้วสองแบบนะครับแก้วทรงอ้วนแบบนี้นะครับ น่าแปลกนะครับจากการชิมนะครับ <coughs> แก้วทรงอ้วนจะให้รสสัมผัสที่ ดีกว่านะครับ <coughs> ดีกว่าแก้วแบบนี้นะครับ แก้วทรงปกตินะครับ น่าจะเพราะ มันได้สัมผัสกับออกซิเจนมากกว่า หรือถ้าผมเข้าใจผิดยังไงก็ ช่วยแนะนำเพิ่มเติมด้วยนะครับ อ่านี่คือเนื้อสเต็กไทยวากิว เอ ไฟว์ นะครับ หรือ เอ ห้า นะครับ เอ่อ ทำสเต็กแบบ medium rare นะครับ นิดหน่อยนะครับก็ แล้วก็ทานกับไวน์ รสชาติสมราคานะครับ ตกอันนี้ หกจุดห้า ขีด ราคา หนึ่งพันสองร้อย ก็ตก ขีดละ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาท ก็รสชาติสมราคาครับ ขอบคุณครับ